ปรองดองและก็เรื่องของการที่จะสนับสนุนการปฏิรูปประเทศในหลาย ๆ ด้านทั้งสิบด้านที่เรารู้กันมา
อำเภอเมือง จังหวัดสงขลา ซึ่งได้ เข้ามาร่วมในโครงการคนไทยหัวใจเดียวกัน วันนี้ ผมรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้ เป็นประธาน พันเอกภัทรเดชแก้วบริสุทธิ์รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสงขลาฝ่ายทหาร ให้มาทำ ประสงค์และ ความเป็น มาของความต้องการ ต่อแนวทางในการปฏิรูปประเทศทั้ง สิบเอ็ด ด้าน โดยต้องการให้เป็นไปตามกรอบ เป้าประสงค์ ของศูนย์ปรองดองเพื่อการปฏิรูปกระทำ ทุกๆเดือน ในห้วงเวลานี้มี อะไรบ้างนะครับ ประเด็นที่หนึ่งการแก้ไขการเข้าสู่อำนาจ บริหาร ประเด็นที่สาม การใช้อำนาจในการบริหาร ประเด็นประเด็นที่เจ็ดการสื่อสารมวลชน ประเด็นที่แปดเรื่องการศึกษาการเรียนรู้และภูมิปัญญา ประเด็นที่เก้า ก็เนื่องด้วยมีมหาวิทยาลัยหลายแห่งในพื้นที่อำเภอเมืองนะครับ คมนาคมการติดต่อศูนย์ราชการต่างๆฉะนั้น คิดว่าทุกท่านคงจะ ได้โอกาสนะครับ จากการพนัน การอะไรเขาเรียกเกี่ยวกับยาเสพติดในหมู่บ้าน
คิดเห็นกันในวันนี้เนี่ยท่านก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการเป็นส่วนร่วมในการปฏิรูปประเทศไทยด้วยส่วนไม่ดีแต่ว่าถ้าปฏิรูปแล้วดีอย่างที่อสทุกท่านเป็นอยู่ในขณะนี้ที่ปฏิรูปตัวเองด้วยการไม่โกงเวลาราชการเนี่ยขอชื่นชมเลยนะคะก็คือเรื่องของการบริการประชาชนของ สายด่วนหนึ่งเก้าหนึ่งอันนี้เสร็จแล้วเราก็พอพอวางสายเสร็จยังแอบประทับใจตำรวจไม่หายก็หันมาคุยกับลูกสาวลูกสาวขับรถ บอกลูกเขาเรียกว่ามันเป็นช่องอะไรล่ะเป็นช่องถนนลพบุรีราเมศอ่ะเราจะบอกว่าเกาะกลางก็ไม่ได้นะเราไม่คุ้นแต่เราก็รับนะเผื่อว่ามีชายหนุ่มคนไหนแอบได้เบอร์เราไปแล้วก็รับสายนะคะตอบกลับแล้วว่าโทรมาจากไหนอ่านะคะอันนี้อย่างหนึ่งแต่ว่าสิ่งที่เขาถามกลับมาทำให้เราได้รู้แล้วเราก็ต้องชมกันนะคะแม่แม่งงมากเลยที่เขาเขาทำได้ยังไงสุดท้ายคราวนี้เรามาพูดถึงเรื่องของการปฏิรูปประเทศไทยสิบเอ็ดด้านที่ว่ากันนะคะว่ามีด้านไหนบ้างอันนี้ทุกท่านเห็นเป็นยังไงในประเด็นเหล่านี้นะคะคิดไว้มองไว้เดี๋ยวท่านจะได้แสดงความคิดเห็นในทำมาทั้งสิบเอ็ดด้านเนี่ยมันมีตัวอย่างอะไรบ้างผมว่าเดี๋ยวท่านจะได้มุมมองทุกท่านจะได้มุมมองในการที่จะไปแสดงความเห็นในกลุ่มย่อยการเมืองการเมืองเข้ามาแทรกแซงเข้ามาล้วงลูกเข้ามาล้วงลูกไหมต้องการเอาเด็กของตัวนะคะพูดกันเยอะๆการป้องกันแล้วก็ขจัดการประพฤติมิชอบในวงการราชการบางครั้งบางทีนาทีคุณลองดูว่าทุกวันเป็นเท่าไหร่และถ้าวันนึงคุณโกงไปยี่สิบนาทีสามสิบนาทีถ้าเราพอเราได้รับบริการดีเราก็พร้อมที่จะตอบเขาว่าได้รับ